โย่เชอรี่บูม
ไงพล
โอ้เชอรี่บูม นายอยากกินเค้กหรือเปล่า
ไหน มันอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างหลังนายไงเชอรี่บูม
อยู่ไหนนะ
ข้างหลังคุณน่ะ แหกตาดูร่องกางเกงในแล้วนายจะรู้
เค้กของนายอร่อยระเบิด
มันแน่อยู่แล้ว
ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆ หวังว่าคงจะไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้นะ
ทุกคนมีเด็กติดอยู่บนต้นไม้ กำลังจะห้อยต่องแต่งอยู่บนต้นไม้นั่นแหละ
โชคดีที่ผมสีได้เค้กอยู่ไม่งั้นตายเลยแหละ
ดูนี่สิเชอรี่บูม มีคนกดไลค์ตั้ง 999 ไลค์เลยแน่ สุดยอดไหม
เพื่อนทรยศ
เมื่อกี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
เขาหลอกดาวฉัน
หวัดดีนะ